ลับสมองกับเลขวันนี้ต้องพี่เมตาบอย สวัสดีครับน้องๆ น้องๆรู้มาก่อนไหมครับว่าเราก็สามารถหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมได้ด้วย พี่เมตาบอยจะบอกน้องๆวันนี้ล่ะ การหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่เราจะได้รู้กันวันนี้มีอยู่2วิธี และเราจะเริ่มกันที่วิธีที่ง่ายที่สุดก่อนเลย การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากโดยวิธีนับตาราง ดูรูปสี่เหลี่ยมนี้นะครับน้องๆ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากกว้าง 5 หน่วย ยาว 6 หน่วย นำรูปสี่เหลี่ยมขนาด 1 ตารางหน่วยมาวางจะได้จำนวน 30 แผ่นเต็มรูปพอดี ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้มีพื้นที่ 30 ตารางหน่วย วิธีนับแบบนี้ง่ายจริงๆใช่ไหมครับ แต่ถ้าน้องๆไม่อยากเสียเวลา ก็ต้องดูวิธีต่อไปนี้นะครับ การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากโดยวิธีใช้สูตรการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากก็คือ พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าเท่ากับกว้างคูณยาว และพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็เท่ากับด้านคูณด้านนะครับจำให้ได้นะครับน้องๆ เดี๋ยวเราจะลองดูตัวอย่างนี้ น้องๆดูรูปนี้สิ นี่คือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง 3 เซนติเมตร ยาว 5 เซนติเมตร พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าเท่ากับกว้างคูณยาว จึงเท่ากับ3คูณ5ได้เท่ากับ 15 เซนติเมตร ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปนี้จึงมีพื้นที่ 15 ตารางเซนติเมตรนั่นเอง น้องๆครับ ถ้าโจทย์เป็นรูปนี้น้องๆจะใช้สูตรอะไรนะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้ยาวด้านละ 4 เซนติเมตร ก็ต้องใช้สูตรของพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัส ซึ่งก็คือด้านคูณด้าน จึงเท่ากับ4คูณ4ได้เท่ากับ 16 ตารางเซนติเมตร ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปนี้ก็จะมีพื้นที่ 16 ตารางเซนติเมตรนะครับน้องๆ เพื่อความแม่นยำพี่เมตาบอยว่าเรามาลองดูข้อนี้เป็นข้อสุดท้ายกันนะครับ นี่คือรูปอะไรครับน้องๆ แน่นอนว่านี่คือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่กว้าง 2.5 เซนติเมตร ยาว 3.5 เซนติเมตร และตามสูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าก็เท่ากับกว้างคูณยาว จึงเท่ากับ 2.5 คูณ 3.5 และเท่ากับ 8.75 ตารางเซนติเมตร ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปนี้จึงมีพื้นที่ 8.75 ตารางเซนติเมตรนะครับน้องๆ เลขเนี่ยง่ายๆ สบายๆอยู่แล้ว แค่จำสูตรและคูณเลขให้รอบคอบเท่านั้นเอง พี่เมตาบอยจะมาพบน้องๆ พร้อมกับเรื่องตัวเลขอีกนะครับ สวัสดีครับ